โอเคแล้วฮะกับที่ท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้เรามาทำคลิปนะสอนอ่าเล่นเกม กับเพื่อนนะครับ เกม Zombie Block นะครับผม ก่อนอื่นเราก็ต้องไปโหลดตัวนี้มาก่อนอ่า Red radmin นะฮะ radmin นะ radmin vpn นะนี่ครับเข้ามาก็เจออันแรกเราก็เข้ามาโหลดฟรีเลย โหลดสักครู่นะครับผมยี่สิบเมก ไอตัวนี้มันจะดีกว่าฮามาชินะครับ มันไม่ต้องอสมัคร สมัครบัญชีเข้าไป คือเราเปิดใช้ได้เลย โอเคโหลดเสร็จแล้ว เพื่อนๆก็กดเข้ามากดติดตั้งโปรแกรมเลยครับผม โอเค yes เข้าไป install เดี๋ยวมัน install เองนะฮะอัตโนมัติ ไม่ต้องเลือกอะไรมาก โอเคครับ หลังจากที่เราโหลดอ่าไอ radmin vpn นี้เสร็จนะครับผม มันจะขึ้นหน้าตาอย่างนี้ ให้ท่านผู้ชมสร้าง อ่า create network นะครับผม อ่า โดยหัว โดยชื่อห้องเนี่ยผมจะตั้งเป็นอ่า โนสโตก่อนแล้วกันนะครับผม แล้วก็รหัสเป็นหนึ่งถึงหก อ่า จะได้ง่ายนะครับผม สาม สี่ ห้า หก โอเค แล้วก็ create อ่า create มันจะขึ้น ขึ้นห้องมานะครับ เราอยู่ในห้องอยู่ ซึ่งเราเนี่ยอยู่ในห้องอยู่แล้วนะ แล้วก็เดี๋ยว เอาชื่อห้องกับ password เนี่ยให้เพื่อน อันนี้ผมเอาให้เพื่อนไปแล้วนะครับผม เพชรจอยเข้ามาเลย
เดิมอะไรเดิม
เหมือนเดิม เหมือนเดิม โนสโตะ แล้วก็หนึ่งถึงหก โอเคครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ถ้าเพื่อนท่านอ่า ถ้าเพื่อนท่านผู้ชมนะครับ จอยเข้ามาแล้วนะครับผม มันจะขึ้น อ่า ในเซิร์ฟนะว่าเป็น อ่า ชื่อคอมของเพื่อนแล้วก็ ไอ พี นะครับผม โอเค คราวนี้เดี๋ยวเราไป บอกดูวิธีการจอยเข้าไปในเกมเลยนะฮะ แล้วก็เปิดเกมเข้ามาก่อนอย่างแรกเดี๋ยวผม อ่า สร้างห้องแล้วให้เพื่อนจอยเข้ามาก่อนนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวถัดไปจะให้เพื่อนสร้างห้องแล้วเดี๋ยวผมสอนวิธีจอยเข้าไป โอเค อ่า เข้ามานะครับ multiplayer นะครับผม อันนี้มันจะบอกว่าต้องใช้วงแลนเดียวกันนะอะไรนะ โอเค ก็โอเคเข้าไป แล้วก็อันนี้กดสตาร์ทไปได้เลยฮะ โอเคเพชร
ไอพีเดิม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอก <laughs> โอเค โอเค เพื่อนผมจอยเข้ามาแล้วนะครับผม แต่ว่าวิธีที่จะให้เพื่อนจอยเข้ามาก็คือต้องเป็น ไอ พี หัวห้องนะครับผม เราต้องก๊อปเลขตัวนี้นะครับผม อ่า ก๊อปเลขตรงนี้เลยนะฮะ เอาส่งไปให้เพื่อนนะครับผม แล้วเพื่อนก็จะจอยเข้ามาได้ โอเค เดี๋ยวคราวนี้เพชรมึงไปสร้างห้อง แล้วเดี๋ยวกูสอนวิธีจอยเข้าไป โอเคครับท่านผู้ชมวิธีจอยเข้าห้องเพื่อนนะครับผม อ่า มันจะขึ้นหน้านี้ครับ ไอ พี นี่เดี๋ยวท่านผู้ชมต้องใส่เป็น อ่า ไอ พี ของเพื่อนนะฮะ เป็น ไอ พี หัวห้อง ไอ พี หัวห้องใครก็ก๊อปของคนนั้นเข้ามาครับผม โดยการคลิกขวานะครับผม copy ไอ พี address นะครับผม เสร็จแล้วเพื่อนๆก็เอามาใส่ตรง ไอ พี แค่นี้เลยครับ รหัสไม่ได้ตั้งไม่ได้อะไร พอร์ตก็เหมือนเดิม แล้วก็ password ก็ไม่ต้องใส่ แล้วกด connect เข้าไปเลย โอเค connect เข้ามาแล้ว เดี๋ยวลองให้ดูนะครับว่ามันจะเล่นได้หรือเปล่า โอเค เดี๋ยวกด ready ไปเลย อ่ะ เพชร สตาร์ทเลย โอเค อันนี้ก็เล่นได้ปกตินะฮะ เล่นกับเพื่อนสองคน อ่า โอเคนี่ผมเล่นมาแล้วนะมันจะมีปืนตั้งต้นมาให้ อ่า ไปเพชรมาบอกด่าคนดูด้วยกัน
ไหนวะอยู่ไหนมึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างนอกเนี่ย
เจอซอมบี้กูจะตายแล้วเฮ้ยมึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
<laughs> ไม่หวดกูซะ
โอ้ โอเค ไหนเพชรมายืนให้ถ่ายแบบหน่อยดิ เก๊กท่าดิเก๊กท่าเอ้ย โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับการเข้ามาเล่นกับเพื่อนในเกมอ่า Zombie Block ก็มีประมาณนี้นะครับผมถ้าติดขัดอะไรหรือยังไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมและที่และที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับผมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะจะดีมากๆเลยโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ